นี่ราคาเงินถูกหวยมารับเงินถูกหวยนะคะ
อืมโอ้ ครึ่งแสนบ่ครับนี่
เครื่องแสนค่ะ
โอ้มันหมานเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ให้ผมลุ้นนำเด้อครับเด้อ
ขอให้พี่น้องหมานไปน้ำกันเด้อค่ะ เด้องวดนี้เด้
<laughs>
อค่ะหมานไผหมานมันเด้อค่ะ เด้อ
เท่าไดครับเนี่ย
50,000ค่ะ
50,000อ๋อ ไอ้ที่ว่าเจถือเลขงวดที่แล้วนะ
อ๋อ
เจได้ ถือเลขหยังครับ
เป็นเลขโตดว่ะ
เลขโต๊ด
แม่น
เลขโต๊ด สามตัวหรือสองตัว
สามโตแล้วเนาะ
สามตัว
อืม
เลขได้เลขหยัง
ซื้อ768
โอ้เลขมันออก867เนาะ
แม่น
อันนี้คือได้โต๊ด
แม่นได้โตดคันได้เต็งๆอยู่ปะ
ได้ อ๋อได้
เป็นแสนพุ่นแล้วเนาะ
หลายบ่เมื่อกี้ครับ
โอ้ได้ครึ่งแสนพุ่นแล้ว
ได้ครึ่งแสนแต่ว่ามื้อนี้นี่เขาเพิ่งนัดเอาเงินมาให้บ่
แม่น แม่นเขาไล่บ่ทันแหมคนถูกหลายแหม
ขนาด
ทั้งสองโตทั้งโตดทั้งตรงตรงแหมเนาะ
โอ้แสดงว่าเจก็ถือสองตัวนั้นอีก
ก็แม่น
สองตัวมันออก
แม่น
03แสดงว่าถือทั้งสามตัว
ก็แม่น
ถือทั้งล่างอีก
แม่น
โอ้
อ๋อธรรมดาที่ใด
แต่ว่าไอ้สามตัวตัวนี่ได้ครึ่งแสนแต่ว่าสองตัวนั่นบ่ต้องไปบอกถึง
แม่น บ่นิดๆหน่อยๆพอได้กล่อมแกล้ม
เฮ็ดจังได๋ถ้าถือสามตัวตรงเนาะ
โอ้ยบ่มีหม้องอยู่ยังวะ
ถือตัวได้
อืม
ตั้งครึ่งแสน
อืม
แสดงว่าเจซื้อหลายแห่งนี่
ก็พอสมควรอยู่
ไอ้ตัวนี้ถือมาหลายงวดแล้วบ่ครับ
ห่วยบ่แม่นสิสองสามงวดแล้วบ่ติดๆกันนี่
สองสามงวด
แม่นแต่บ่ได้บอกไผเดะ
เขา อ๋อได้
ก็ลองซื้อเบิ่งซื่อๆแม่น
แสดงว่าเจถือมาสองสามงวดแล้ว อ๋อแล้วงวดนี้ได้เลขมาแล้วบ่ครับ
งวดนี้บ่ก็มักอยู่แล้วมักแต่ว่าได้เลขล่างมาก่อนเดะ
ได้เลขลางมาก่อน
แม่น ได้เลขล่างมาก่อนมักแน่ก็60นี่ล่ะ
60
60ก็ว่าสิจับตีลังกาขึ้นไปเป็น90นำซั้นเดะ
อ๋อเออเนาะๆเพราะว่า 60ก็ได้
อืม แม่น
90ก็ได้
แม่นมันได้ทั้งสองอย่างเดะเราต้องกลับหัวกลับหางไว้นำเดะ
แต่เลขที่เจว่าเนี่ย มันเป็นเลขตัวเดียวกันบ่ที่ว่าเขาให้มาเมื่อกี้
แม่นตัวเดียวกัน60นี่ตัวเดียวกัน
ก็คือ
แม่นมาจากหม้องเดียวกัน
หมายถึงว่าเพิ่นให้678กับ 03 อ๋อแต่ตอนนี้คือเพิ่นให้มาแต่เลขล่าง
แม่น แม่นงวดที่แล้ว แม่น
คือ 90 90ตัวเดียวบ่ครับ
แม่น ตัวเดียวเดี๋ยวสิซื้อ60ล็อกกันไว้นำ
60ตัวเดียว
แม่น
ให้ตัวเดียวมาเลย
แม่น
อ๋อ แสดงว่าเราคือสิมั่นใจแค่เนาะให้ตัวเดียวหางเดียวมาเลย
แม่นเลาว่าเอาตัวนี้ไปก่อนเลาว่า
อ๋อก็คือแน่ๆคือเพิ่นใส่มามื้อหลังอีก
แม่นเดี๋ยวค่อย
อ๋อ
ไปหาอีกเทื่อหนึ่งเลาว่าใกล้ๆมื้อค่อยไปหาอีกเทื่อหนึ่ง
เอาจั่งซั้นถ้าใกล้เลขออกเนี่ยผมสิไปหาเจเด้อ
ได้ได้ได้
บ่ซั้นเดี๋ยวผมสิโทรหา
ได้ได้ได้ ขอหาหมานนำกันเนาะ
อ๋อแสดงว่า6 6 7 7 6 8ก็ถูกโต๊ดแล้วงวดก่อนพุ่นก็9
แม่น
อันนั้นก็ถือศึก3ตัวเลยบ่
บ่ตัวนั้นก็โตคือกัน
อันกระโตดโอ้เลข3ตัว
แม่น ก็ยังว่าอยากได้อยู่สามตัวตรงๆยังว่า
แสดงว่าเราเห็นมา3งวดนี่คือตัวทั้ง3งวด
แม่น
อ๋ออันนี้คือที่บอกนี่คืองวดที่4
แม่นนี่สิฮอดนี่ สิฮอดนี่
1 เมษายนนี่
แม่น
แต่เรายังไม่ให้เลขมาบ่
บ่เราให้มาแตะเลขสองตัวก่อนยังวะ
เลขล่าง
เออ แม่น
60ก็ระวัง90นะครับเนาะ
แม่นกลับไว้กลับไว้เพื่อเอามันเคยเป็นเด้
มันที่เจระวังนะ
มันเคยเป็น
แต่ว่าที่ให้มานี่เจมากบ่
ก็มักอยู่ได้60แม่น
60ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
แต่ว่าแต่ผมซื้อผมก็สิกันไว้อยู่90นำตัวหนึ่ง
โดดๆแม่นมันต้องกันมันเคยกลับหัวกลับหางมันเคยกลับหัวกลับหาง
<laughs> เขา
แล้วเจ้ามักตัวใดบัดนี้ลองเอามาแลกกันเบิ่ง
ผมบอก
แม่น
ผมก็มาคือกันแหละ
บ่
เพราะว่าไปหาเลขบางไหนมาผมก็ได้แต่60
มักตัวเดียวกันแน่เนาะ
90นี่แหละ
ว้ายมันคือสิไก่กันแท้
แต่ว่าของผมเนาะ ทะเบียนรถ
อืม
65 95สินะ
โอ้ย
59
งามตัวละ
เพราะว่าทะเบียนรถมัน655นะ บางวันออกจะเถื่อบ่แน่ได้หาเก่า 6หาอย่างประมาณนี้นะ
เออ แม่นแม่นหามันเด้งมาเนาะมันบ่ออกโดนละเด้
แต่ว่าของผมมักเนี่ยคือ905 950เพราะว่าทะเบียนรถเนาะมัน6555
น่ะมันก็มีหกอยู่เด้มันก็มีหกมันก็มีศูนย์เด้แม่นบ่เข้ากันบ่เออเข้ากันอีก
รถเขาบอกว่ารถก็
รถก็คือรถ
คือเป็นรถนะอาจจะเป็นหาซองก็ได้
อ่า อ่าแม่น
<laughs> อย่าบอกท้าอย่าถามผมเพราะว่ายิ่งบอกนี่ผมชี้ยิ่งเลขยิ่งเยอะ
แม่นบ่โอ
เออ ไม่สิห้มดเงิน
เอามันสิเบิดเงินหลาย
เอาตัวเดียวของผมเนี่ย 6 6 650หรือ950เนี่ย3 ตัวคือกันผมเวลาซื้อผมก็มักเลข3ตัว
เอาแขนๆเลยเนาะ อืม เขาทาเขาทา
แต่ว่าผมมักเลขเจแหละคือเล่าให้มาแค่ตัวเดียว
แม่นเราใหายตัวเดียวก่อน
เรา เราเป็นคนหรือเราเป็น
เราเป็นพระตัว
อ๋อเป็นพระ
แมน
ได้เลขมาจากพระป่ะครับเนี่ย
แมนจากพระ
อ๋อ
บ่มีไผหูดอก
อ๋อแสดงว่ากับว่ายี่ไผหูเลย
บ่ได้บอกไผบ่ได้บอกไผสู่ฟังเจ้าคนแรกเลย
แสดงว่าผมนี่
เจ้าหูคนแรกเลยเด้คันบ่ว่าสนิทกันแน่นี่บ่ได้บอกเด้ ว่ามาแต่ไส
ลองดูนะครับงวดนี้เนาะเจคันบอกตัวเดียวกันเลขล่างคือ60หรือ90แต่เจเราบอกว่า60แต่ว่าการกั้นไว้ครับอาจจะเป็น90แต่ว่าเลข3โต้น่ะ อาจจะเป็นมือหลัง
แม่นต้องรอก่อน ต้องรอก่อน
ไอ้ งวดนี้ได้เป็นครึ่งแสนงวดที่ผ่านมาก็ได้ประมาณนี้บ่ครับ
แม่น
สบายเลย
แล้วแต่ดวงเฮานำเด้แม่นบ่ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮานำได้แม่นบ่บางคนซื้อตัวเดียวกันอยู่แม่นบ่ล่ะเออแต่ว่าเขาสิซื้อน้อยซื้อหลายแม่นบ่ เขาสิกลับบ่หรือเขาสิซื้อบนซื้อล่างบ่แม่นบ่ล่ะเออมันก็
แต่ถ้าเลขมาน่ะอย่าลืมบอกผมนะครับเด้อผมสิได้เอามาแบ่งปัน
บ่ลืมบ่ลืม บ่ลืมบ่ลืมเออจะได้เอามา
เพิ่นนำ
แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาซื้อเนาะแล้วแต่ดวงวัดดวงเนาะ
หมากน้ำอยู่เดี๋ยวจะไปหาไว้หาลอตเตอรี่ไว้
ซื้อไว้หลายๆลอตเตอรี่
ผม ส่วนหลายนี่ เลขผมจะซื้อลอตเตอรี่ไว้หลาย สนับสนุนรัฐบาล
แม่น
แต่ว่ารัฐบาลบ่เคยให้ถือจักเทื่อ ถือกระถือหน่อย ไอเดียวครับไอ้นี่มือนี่กะวันที่25นะเขา
บ่แล้วมื้อนี้26
26 26แล้วบ่
แม่น
อ๋อแสดงว่าเขาเพิ่งเอาเงินมาให้
แม่น
แสดงมาแถวนี่ถือหลายแห่ง
แม่นโดนเติบ โดนเติบ
โอเคครับ อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ใกล้เลขออกนี่ผมจะถามอีกทีหนึ่งนะ
ได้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 
เพื่อเลขมันเปลี่ยนเนาะ
แม่นเผื่อเลขมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ตัว
เลข3ตัว
เผื่อมันมีมาเพิ่มอีกเนาะ
ใครที่บ่อยากลุ้นเนาะเลข3ตัวตรงโตดกะสร้าง
ว้าย แม่น
ถ้าถือมามันก็ยังได้เงินนะ
แม่น
แต่ตอนนี้ครับเจเราบอกตัวเดียวครับคือ60ระวัง90ครับเลขล่างตัวเดียวเลยหางเดียวเลย งวดวันที่1เมษายน65ครับลองลุ้นครับบ่มักกะ ซื้อไว้น้อยก็ได้ครับจากใบหนึ่งสองใบ เนาะเจเรากะ ผมก็อุตส่าห์มาหาเราให้เรา ขยันขย่อให้เราบอกขึ้นนะเพราะว่าเรามีโชค2-3งวดมาแล้วนะโอเคครับลุ้นมาเลยครับเด้อ ขอบคุณเจอะไรครับ
ค่ะขอบคุณ นี่แหละ ประมาณนี้ก่อน คิดไว้เด้
นะครับเด้อเลข แต่อันนี้คือเราให้มาหางเดียวครับคือ60แต่ว่าตัวนี้คือเจเรากลับให้ซื่อๆไผสิกลับกับบ่กลับก็แล้วแต่ว่าคือเราให้มา6เดียว60ครับ คือหางเดียวครับนี่ งวดวันที่1นะครับเด้อ1 เดือน 4 65ครับ หางเดียวเลย มันๆครับงวดนี้ครับ